สวัสดีทุกคนพบกับสาวยูอีกแล้ววันนี้สาวยูกับบรรยากาศ ตอนแดดๆเที่ยงๆมาเบิ่งเด็กๆอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยเขาอาบน้ำคือบ่ไปลิ้นของเขาเป็นตาม่วนแท้ฮะหนาวละลิ้นมืดมือแล้วเนาะเว้านำเด็กน้อย กลุ่มวัยรุ่นกับเขาเมื่อแล้วค่ะเขาหนาวเขามาอาบตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเหลือแต่เด็กๆเหลือแต่เด็กๆน้อยเกือบ โอ้ เอฟ ซี เอ้ยกองกองตกเอาอ่ะบ่เด็กน้อยนี่ก็ลอยเป็นบ่โดดแล้วฮะโอ้ยมาเบิ่งไกลๆลอยน้ำขาวเป็นอยู่บ่ล่ะบ่เป็น เอออย่ามาบ่เป็นซะดอกเป็นตาม่วนแต่สนุกสนาน เอฟ ซี เบิ่งไหมอืมว้าว้าลุยเลยเฮ็ดโหอ้าวม่วนๆกันไปอ้าวบรรยากาศเป็นตาอาบอยู่ดอกมันหนาวจังหน่อยมันก็เศร้าหนาวเปิดเขาลิ้นโยกโยกโอเค เอฟ ซี คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า